ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวโครงงานของหนูไม่ถูกใจเหรอคะ 3 4 สวัสดีค่ะ กลุ่มหนูออกมานำเสนอ Project Based Learning ชื่อโครงงานแจกันสีรุ้งดอกไม้สวยงาม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/4ค่ะ มีคุณครูฮายาตีหยีมะยิเป็นคุณครูที่ปรึกษา มีสมาชิกในกลุ่มหนู หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภาหนองทองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบญญาภาคงสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตเมธเทพสุวรรณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชราทองอินครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนัชนนท์สนใจครับ Hello everyone, my name is Kanta Rachana. I am from grade 1/4. Today
สำเนียงชัดเจนมากครับ มาจาก USA.
Today I'm proud to show you our project based learning or PBL. Is made from plastic bottle. We use plastic bottle for recycle and make our neat rainbow flower vase. We can save the world by learning how to make it so last step. เลเวล 1อยากรู้อยากเห็นเราได้ ซื้อน้ำมาเมื่อดื่มหมดแล้วขวดน้ำพลาสติกจะทิ้งดีไหมหรือ จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรดี เพราะถ้ามองดูขวดน้ำพลาสติก มีรูปทรงต่างๆ รวมทั้งมีสีสันสวยงาม เช่น สีขาว สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน เอ จะทำอะไรดีนะ
เลเวล 2 นักศึกษาค้นหาข้อมูล ทางห้องม.1/4 เกิดการรวมกลุ่มกัน เพื่อศึกษางานประดิษฐ์โดยนำขวดน้ำพลาสติกมาใช้ประโยชน์ ซึ่งมีเยอะมากจึงเกิดการรวมกลุ่มกัน และสนใจการทำแจกันสีรุ้งโดยนำขวดน้ำพลาสติกที่มีรูปทรงขนาดต่างๆและนำอุปกรณ์ที่มีอยู่มาใช้ครับ
เลเวล 3 กระเทาะปัญหาออกแบบแก้ปัญหา 1 โครงงาน ดอกไม้ สีรุ้ง สวยงาม ทาง กลุ่มได้ออกแบบ โครงงาน สีรุ้งดอกไม้สวยงาม จะทำ เล ทางกลุ่มได้ออกแบบผลงาน ขวดน้ำพลาสติก โดย ใช้ขวดน้ำพลาสติกที่มีขนาดหลากหลาย ทั้ง รูปทรงต่างๆ ขนาด เล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ อุปกรณ์บางอย่างต้องอยู่ในการดูแล
ที่ได้ แล้ว และทากาวเพื่อให้ยึดติดกับขวดน้ำพลาสติก ทาสีแดง ทาสีน้ำเงินเพื่อเพิ่มความสวยงาม
เลเวล 5 นำมาลองให้ดี ทางผมได้ออกแบบโครงงานขวดน้ำพลาสติก แจกันสีรุ้ง ดอกไม้สวยงาม หนึ่งนำขวดมา ตัดคอออก และ อุปกรณ์การทำดอกไม้ขวดพลาสติก ลวด คัตเตอร์กรรไกร พู่กัน สีน้ำ วิธีการทำดอกไม้ 1. นำขวดน้ำพลาสติกมาตัดคอขวดออก 2 ตัด เป็นกลีบ 5 กลีบ ตัดโค้งให้สวยงาม 3. นำพู่กันจุ่มสีน้ำทาเป็นดอกไม้สวยๆ 4. ดัดลวดทำเป็นก้านดอกไม้ สวยๆใส่แจกันสีรุ้ง เลเวลที่ 6 งานนี้ต้องโชว์ เพราะเป็นงานตั้งใจจึงมีผลงานมากมายให้ได้เลือกชม โครงงานแจกันสีรุ้งดอกไม้สวยงาม สามารถนำมาโชว์เป็นผลิตภัณฑ์ของห้องป.1/4 เป็นอีกหนึ่งความสามารถนำมาโชว์ได้อีกครั้งเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง และถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ I hope you enjoy it. Thank you. Goodbye.
ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วย